สวัสดีครับทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับกับผมนะ Thanakrit Channel นะครับ วันนี้เราจะฉลอง สิ่งของสิ่งหนึ่งที่ครบ 110 ปีนั่นเองนะครับผม สิ่งที่ผมจะมารีวิวที่ฉลอง 110 ปี ก็คือ โอริโอนั่นเองนะครับผมโอริโอ 110 year นะครับผม ฉลอง 110 ปีนะครับผม โอ้โห นะถ้าย้อนกลับไปตั้งแต่ แล้ว 1910 คน เก่าแก่มากนะ นี่นะครับ 19102 1912 1912 เดี๋ยวเรามาแกะกินเลยนะครับผม อันนี้เป็นรส Birthday Sprinkle นั่นเองนะครับผม แกะเลย โอ้ อ้าว ไอ้ได้แล้ว มานี่ครับ คน เราไม่แกะเรากินกันหลอดก่อนดีกว่า หวานเลย sprinkle เต็มๆนะครับ เหลือบ้านเราเรียกว่า rainbow เองนะครับผม เราเรียก rainbow ที่เราโรย แต่คนฝรั่งเขาเรียกว่า sprinkle นะ ทุกคน ผมว่ามันอร่อยนะสำหรับคนที่แบบ ชอบกินเค้กนะผม ที่โรย rainbow ผมบางคนไม่ชอบกินไม่ชอบ rainbow นะครับผม กินแล้วผมมีอะไรเม็ดๆอะไรอยู่นะผม อร่อยมากครับ ผมว่าอร่อยนะ เนื่องจากคลิปนี้นะเป็นการทดลองนะเดี๋ยวเราจะมา เปิดให้ดูกันเลยครับผมอ่ะ มันเป็นอย่างนี้ครับทุกคน มีเรนโบว์ด้วยนะครับผม เนื่องจากคลิปนี้นะมันต้องกินกับนมนี่ นมโอวัลตินไป ออกสิ ออกสิ เปิดแล้วครับทุกคนเปิดแล้ว จุ่มเลยดีกว่าทุกคน มันใหญ่ไปอ่ะ ครึ่ง คนจุ่ม มา มันอะไรกับโอริโอ้เข้ากันอยู่นะครับ สุดยอดเลยครับทุกคน ไม่คิดว่ามันเข้ากันนะ เย้ ได้เลยครับผมโอเคนะถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ตามไปขายด้วยครับ แล้ววันนี้นะขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับผม